สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมโดยประมาณ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้าย 3 ดวงค่ะ จะมีผลหลักๆนะคะในเดือนพฤษภาคม เบื้องต้นนะคะเรามาดูความหมายแบบกว้างๆของดาวแต่ละดวงกันก่อน ดวงแรกที่ขยับย้ายก็คือดาวอังคารค่ะ มีผลไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายน แน่นอนนะคะว่าย่อมที่จะต้องมีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าสายงานที่คุณกำลังทำกันอยู่ในตอนนี้ ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นนะคะในเรื่องของการทำงาน รูปแบบความเจริญก้าวหน้าของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน บางคนได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะ หรือว่าการเป็นที่ยอมรับนะคะ มีคนรู้จักในสายงานของคุณมากขึ้น ต่อกันด้วยที่ดาวศุกร์ค่ะ มีผลไปถึง 20 พฤษภาคม ถือว่าดาวศุกร์นี้เข้ามาตอกย้ำเลยนะคะว่าคุณจะมีลาภผลจากการทำงานบางอย่างแน่นอน มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนหรือว่าคนรู้จักค่ะ มีเรื่องของการเกื้อหนุนช่วยเหลือกัน บางคนได้สืบทอดวิชาหรือว่าได้รับช่วงต่อกิจการของครอบครัว และสุดท้ายนะคะ ดาวพุธ มีผลอยู่ในตำแหน่งนี้แค่ชั่วคราวค่ะ ระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 18 วัน จะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการเดินทางนะคะ การติดต่อประสานงาน การพบปะผู้คน อาจจะมีเรื่องที่ต้องติดต่อ หรือว่าดีลงานกันแบบลับๆ เป็นการซุ่มทำหรือว่าซุ่มเรียนอะไรบางอย่างด้วยก็ได้ และที่จริงก็มีดาวพฤหัสอีกหนึ่งดวงนะคะ ที่เขาจะเปลี่ยนแปลงบทบาทการให้ผลในเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนกัน แต่สำหรับของพวกคุณยังคงได้รับอานิสงส์ที่ดีต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่ว่าจะดีหรือว่าไปในทิศทางไหน เราทำคลิปแยกต่างหากไปแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อหาเยอะ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ และพอจับทั้งหมดนะคะ เข้ามาอยู่ในจักรราศีตามช่วงเวลาที่เราบอกไป ก็จะออกมาเป็นรูปแบบอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ พระเกตนะคะมีการขยับย้ายด้วยก็จริงค่ะ แต่ว่าบทบาทจะไม่ค่อยต่างไปจากช่วงที่แล้วมามากนัก ก่อนหน้านี้นะคะกลุ่มร่วมกับพระราหู พอย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะ ก็ยังคงเป็นบ้านของพระราหูค่ะ ฉะนั้นนะคะภาพรวมก็ยังคงส่งกำลังถึงดาวเจ้าเรือนอยู่ดี ทำให้พระราหูมีความแข็งแกร่งต่อเนื่อง เมื่อพระราหูมีความแข็งแกร่งนะคะ ก็ย่อมส่งผลในเรื่องของการเดินทางไกล สายงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวยังคงมีเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่อง การทำงานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายค่ะ เช่นว่าแพทย์หมอพยาบาลนะคะหน่วยงานอาสาสมัครหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนักพยากรณ์โหราศาสตร์ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับช่วงนี้ก็จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดี ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธากับบางสิ่งบางอย่าง บางคนก็มีลาภผลจากมรดกนะคะ สามารถนำเอามาต่อยอดหรือว่าทำให้งอกเงยจากเดิม รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ แม้กระทั่งวิชาความรู้นะคะที่เป็นการสืบทอดมาก็สามารถนำเอามาประกอบวิชาชีพได้ บางคนเอาความรู้ความสามารถเก่าๆค่ะ ที่เคยทำในอดีตนะคะอาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอดทำให้มันเกิดลาภผลใหม่ขึ้นมาได้ สำหรับจุดที่จะต้องระวังสำหรับพระราหูก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะโรคภัยไข้เจ็บ โรคเก่าที่เคยเป็นแล้วนะคะมันสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ยังไม่ควรประมาทในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวกรกฎและถ้าครอบครัวไหนมีเรื่องของมรดกพินัยกรรมที่ต้องสะสางคลี่คลายก็เหมาะที่จะจัดการในช่วงเวลานี้นะคะเพราะก็จะมีการขับเคลื่อนที่ดีมีความคืบหน้าเข้ามา และสำหรับภาพรวมที่คุณเห็นอยู่นี้ดาวเขาก็เริ่มกระจายตัวกันได้บ้างแล้วเป็นการชั่วคราวค่ะเดี๋ยวเขาก็จะไปรวมตัวกันอีกครั้งนะคะตอนที่เข้าภพลาภะ แต่ก็สบายใจได้อย่างหนึ่งค่ะว่าเป็นการรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ว่าจะดีรูปแบบไหนยังไม่รู้นะคะต้องติดตามตอนต่อไป สำหรับช่วงนี้นะคะจะเป็นการบ่งบอกว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนถ่ายสิ่งต่างๆ จบจากเรื่องหนึ่งไปเดี๋ยวเรื่องใหม่ก็จะมีเข้ามา ก็เป็นธรรมดาของชีวิตล่ะค่ะ โดยเฉพาะนะคะในตำแหน่งของภพกัมมะ จะมีดาวเข้ามากุมร่วมกันถึง3ดวง ชีวิตช่วงนี้ก็คงไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าเรื่องของการทำงานแล้ว ควรที่จะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เป็นอันดับแรก ซึ่งหลายๆคนก็คงเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ยิ่งถ้าใครนะคะมีดาวในพื้นดวงกำเนิดที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้หลายๆดวง ช่วงนี้นะคะก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการ ทั้งงานหลวงงานลาดนะคะยุ่งกันแน่นอน แต่ก็จะเป็นการยุ่งที่มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการเงินที่ดีด้วยช่วงนี้ก็เต็มใจยุ่งไปเลยค่ะทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลย คนเราก็แบบนี้แหละค่ะมีขึ้นมีลง เวลาที่ลงก็ต้องประคับประคองเวลาที่ขึ้นก็ต้องรีบตักตวง เราจะค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์ค่ะ เริ่มจากดาวที่ขยับย้ายก่อนเป็นดวงแรกดาวอังคาร เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนภพกัมมะแล้วก็ภพปุตตะ ถือว่ามาจากภพเรือนที่ดีทั้งคู่นะคะพวกคุณเป็นประเภทที่มีความกล้าคิดกล้าทำในเรื่องของการทำงานค่ะ โดยเฉพาะนะคะเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ คุณจะไม่ค่อยรอให้ตัวเองพร้อมหรือว่าสมบูรณ์แบบแล้วถึงจะลงมือทำ เป็นประเภทที่กล้าลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็ไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปไม่เป็นไร ลองแล้วถ้ามันไม่ใช่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพราะว่าคุณก็จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆในการทำงานอยู่เสมอ ชาวกรกฎนะคะสำหรับเรามองว่าคุณเป็นประเภทที่ควรที่จะเป็นนายตัวเอง เพราะว่าถ้ามีนายมีหัวหน้าก็ควรที่จะต้องเป็นคนที่ศีลต้องเสมอกันค่ะ ถึงจะทำงานด้วยกันได้นาน คุณเป็นประเภทที่ไม่ชอบให้ใครมาจ้ำจี้จ้ำไชนะคะ รู้หน้าที่ เดี๋ยวถึงเวลาก็มีงานส่งเอง อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่านี่เราดูจากลักษณะนะคะ การทำงานของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ และในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวอังคารก็มีความแข็งแกร่งมากซะด้วยค่ะ แค่ว่าอาจจะมีเรื่องยากๆที่ต้องทำนะคะ เป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่อยากทำก็ได้ แต่ก็ต้องฝืนทำ มีความอึดอัดในการทำงานอยู่เหมือนกันค่ะ การได้รับมอบหมายงานยากๆ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำ เจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระก็เช่นกัน คุณย่อมที่จะมีไอเดียที่จะทำในสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเดิม หาเรื่องยากทำก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณก็จะได้ฝึกทักษะในการทำงานไปด้วยในตัวนะคะ ตรงนี้แค่เรื่องของธาตุค่ะ พลังงานในการขับเคลื่อนที่อาจจะไม่คล่องตัวนักสำหรับดาวอังคาร แต่คุณก็จะสามารถปรับตัวได้ไม่ยากนะคะ อุปสรรคของพวกคุณอยู่ที่ผู้คนรอบตัวค่ะ ไม่ใช่ตัวเนื้องาน ความสามารถในการทำงานของพวกคุณนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง คุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ รู้จุดอ่อนจุดเด่นของตัวเองดี แต่ว่าผู้คนรอบข้างตัวนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณเสียสมาธิเสียพลัง แล้วก็มีเรื่องหงุดหงิดรบกวนอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เข้ามาได้เป็นระยะระยะ ต้องพยายามนะคะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้ดี ทั้งที่บ้านหรือว่าที่ทำงานนะคะ ก็จะมีเรื่องจุกจิกรบกวนใจอยู่ตลอด จบเรื่องนั้นเดี๋ยวก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามา ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นดาวที่มีคู่ศัตรูเยอะค่ะ ขยับไปเจอองศาของดาวจันทร์ ดาวศุกร์ หรือว่าดาวอังคาร ก็เป็นเรื่องได้หมด เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องจุกจิกจิปาถะเข้ามาไม่หยุดหย่อนนะคะ กับบางคนนะคะ คุณแค่หายใจก็ยังผิด อันนี้เป็นการเปรียบเปรยนะคะ ทำดีก็ไม่ค่อยจะมองเห็นกัน แต่พอมีเรื่องบกพร่องเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นี่เป็นช่วงที่ชาวกรกฎต้องใช้ความอดทนกับคนรอบข้างให้มากเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ โดยภาพรวมก็จะมีแค่เรื่องของคนรอบข้างเท่านั้นที่จะต้องทำใจ นอกนั้นนะคะ ต่อให้จะต้องทำงานหนักหรือว่ายาก มีความท้าทาย คุณก็จะสามารถพาตัวเองก้าวข้ามผ่านไปได้ คุณลองสังเกตตัวคุณเองไปพร้อมๆกับเรานะคะ คุณจะมีพลังในการขับเคลื่อนแล้วก็ก้าวข้ามผ่านเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ไม่ยาก ตอนนี้คุณจะเอาเรื่องของการทำงานเป็นอันดับหนึ่งค่ะ หงุดหงิดแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็จะกลับไปทำงานต่อได้ไม่มีปัญหา แล้วก็เรื่องราวต่างๆสำหรับดาวอังคารนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นต่างไปจากช่วงที่ผ่านมา เมื่อย้ายเข้ามาเจอกับทั้งพระราหูแล้วก็ดาวพุธ ในด้านที่ดีย่อมมีค่ะ อุปสรรคก็ส่วนอุปสรรคไป เป็นเรื่องปกติของชีวิตนะคะ ที่เราก็จะต้องฝ่าฟันกัน ข้อดีของโหราศาสตร์นะคะ ก็คือทำให้เรารู้ว่าช่วงไหนจุดเด่นหรือว่าจุดด้อยของเราอยู่กับเรื่องอะไร จะได้วางแผนตั้งรับแล้วก็บุกให้ถูกจังหวะเวลา ถ้ามองให้มันเป็นเหตุเป็นผลรู้ที่มาที่ไปนะคะ ไม่ไปใช้ในทางงมงาย โหราศาสตร์ก็ถือว่ามีประโยชน์มาก และก่อนที่เราจะไปต่อกันนะคะ เราขอย้อนความดูกันสักนิดนึงค่ะว่าคุณผ่านเรื่องอะไรกันมา ดาวอังคารนะคะ หลุดออกจากอิทธิพลของดาวเสาร์คู่ศัตรูมาแล้ว ฉะนั้นช่วงก่อนหน้านี้นะคะ พวกคุณทำงานหนักค่ะ แต่ว่ารายได้ผลตอบแทนมันอาจจะไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจกันสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะนะคะ คนที่ทำการค้าการขายอาชีพอิสระ ที่ไม่ได้มีรายได้ประจำค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกที่หดหู่ท้อแท้กันพอสมควร แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ ประมาณ 1-2 เดือนโดยประมาณ เป็นช่วงที่คุณจะได้พักหายใจหายคอกันได้บ้าง คุณฟังในสิ่งที่เราอธิบายนะคะ แล้วก็สังเกตวางแผนกันไปแบบคร่าวๆพร้อมๆกัน ว่าเวลาที่ดาวอยู่ในภพเรือนที่ดีทำอะไรได้ทำไปก่อนค่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ อุปสรรคก็แก้ไขกันไปตามสถานการณ์หน้างาน แค่นั้นนะคะ หลักการมีแค่นี้ เพราะว่าจุดที่จะมีเรื่องให้สะดุดติดขัดกันได้อีกครั้งสำหรับพวกคุณ เราบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะ จะอยู่ในช่วงที่ดาวทยอยย้ายเข้าภพวินาศ ประมาณนะคะ ช่วงรอยต่อระหว่างเดือนมิถุนายนเข้าเดือนกรกฎาคม ช่วงนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพร่างกาย มีโอกาสที่คุณจะเจ็บป่วยไม่สบายกันได้ และมันก็จะมีผลไปเรื่องของการทำงานสะดุดติดขัดไปโดยปริยาย เราเตือนคุณล่วงหน้าแบบนี้เสมอนะคะ พวกคุณแทบจะไม่ต้องไปสนใจปกคลิปที่เราทำหรอกค่ะ เรานึกอะไรออกเห็นอะไรที่มีประโยชน์เดี๋ยวเราเตือนล่วงหน้าให้อยู่แล้ว แค่เข้ามาฟังกันนะคะ มันคุ้มค่าเวลาคุ้มค่าเน็ตของคุณแน่นอน และตรงนี้นะคะ ก็ขออนุญาตถือโอกาสขอบคุณ FC หลายๆท่านนะคะ ชาวกรกฎที่ติดตามกันมานาน ตั้งแต่ที่เรายังพูดไม่คล่องเลยค่ะ ขอบคุณที่เห็นในความตั้งใจกัน เรามาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ ที่ดาวเขาย้ายเข้าไปอยู่ในภพสุภะกันต่อ นอกจากอานิสงส์ที่ดีในการทำงานต่อเนื่องแล้วนะคะ ตรงนี้ยังหมายถึงการเรียนรู้การริเริ่มบางสิ่งบางอย่าง เป็นการทำควบคู่ไปกับงานที่คุณทำอยู่ ทั้งที่โรงเรียนเสริมเพิ่มเติมทักษะความรู้ แล้วก็มีไอเดียในการต่อยอดวางแผนการทำงานเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้ แผนของบางคนนะคะ คุณอาจจะมองไปถึงปลายปีแล้วด้วยก็ได้ ภพสุภานี้นะคะ เป็นการพาตัวเองไปสู่สิ่งที่มีความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียง ทุกความคิดการกระทำของคุณมันจะน้อมนำไปในทางที่ทำให้ตัวเองดีกว่าในช่วงที่ผ่านมา จะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนสามารถทำได้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ บางคนเป็นแค่แผนหรือว่าเป็นภาพในหัวก็ยังได้ แต่ว่าไม่ว่าจะรูปแบบไหนคือการนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายทั้งสิ้น มันคือความเก็บกดจากช่วงก่อนหน้านี้มาด้วยพอสมควรนะคะ พอพวกคุณตั้งหลักกันได้ ตอนนี้ก็จะเริ่มขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้ากัน บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลอันเนื่องมาจากการทำงาน ถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานที่ไกลๆก็ได้ค่ะ บางคนได้ศึกษาเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าได้เรียนต่อจากสิ่งที่คุณมีความรู้อยู่แล้วก็ได้นะคะ และทุกๆการเรียนรู้ของคุณ การพัฒนาของคุณจะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดีค่ะ ได้เรียนรู้กับคนที่รู้จริงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีตำแหน่งเหนือกว่าก็จะให้ความเมตตาให้การสนับสนุนผลักดัน คุณแค่ยังคงต้องรักษามาตรฐานในการทำงานและก็การวางตัวให้ดีค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีลาภผลในเรื่องของเครือข่ายสังคม connection ที่ยังคงพึ่งพาช่วยเหลือกันได้ ยังคงเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เป็นไปได้ทั้งที่ต้องไปพบปะเห็นหน้า หรือว่าต้องติดต่อสื่อสารกันอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วก็มีโอกาสที่บางคนนะคะ คุณจะได้ใช้เทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานมากขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสื่อสาธารณะ เป็นคนที่มีคนรู้จักก็อาจจะไม่ถึงขั้นมีชื่อเสียงก็ได้ค่ะ แต่ก็จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น ผลิตผลงานที่มีคุณภาพออกมาในช่วงเวลานี้นะคะ ทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่ต้องไปกัก เป็นช่วงที่คุณควรที่จะนำเสนอความรู้ความสามารถของตัวเองให้ได้มากที่สุด การถูกวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นสิ่งที่จะต้องมาคู่กัน ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานไหนก็ตามนะคะ ถ้าคุณถูกพูดถึงมีคำวิพากษ์วิจารณ์ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ที่คุณเริ่มที่จะมีคนสนใจ แค่ว่าจะต้องรับมือกับการถูกพูดถึงนั้นให้ดี อะไรที่เป็นการติเพื่อก่อก็เปิดใจรับฟังไว้นะคะ คนที่จะพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆ มันต้องทำตัวเป็นแบบน้ำที่ยังไม่เต็มแก้ว ส่วนคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่ได้ส่งเสริมในทางที่เป็นประโยชน์ก็ปล่อยผ่านไป มีโอกาสที่คุณจะได้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักใหม่ๆค่ะ จะเป็นชาวต่างชาติหรือว่ารู้จักกันอยู่บนโซเชียลออนไลน์ก็ได้ และสำหรับคนที่ได้ฟังคลิปการย้ายของดาวพฤหัสเพิ่งจบไปนะคะ คุณจะทราบว่าดาวพฤหัสจะเดินผิดปกติอีกครั้งในช่วงไหน ซึ่งตอนนั้นนะคะก็จะมีผลกระทบกับการทำงาน ลาภผลที่ควรจะได้ แทนที่ว่าจะทำน้อยได้มากก็กลับกลายเป็นในทางตรงกันข้ามไป สำหรับผู้ฟังใหม่ที่ยังไม่ได้ฟังคลิปดาวพฤหัสย้าย เราเพิ่งทำจบไปนะคะ เราแนะนำให้คุณไปฟัง มันอาจจะมีหลายแง่มุมที่คุณอาจจะได้ยินแตกต่างไปจากที่คุณเคยได้ยินกันค่ะ สำหรับดาวศุกร์และก็ดาวพุธนะคะ ที่จะทยอยย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์ เขาจะอยู่กลุ่มร่วมกันตรงนี้แค่ช่วงสั้นๆค่ะ ไม่ถึงเดือน ดาว3ดวงนี้นะคะเขามีหลายส่วนที่เกื้อหนุนกัน ในที่นี้ดาวอาทิตย์จะมีความคล่องตัวแล้วก็แข็งแกร่งมากที่สุด เพราะว่าคุณภาพของดาวยังคงเป็นมหาอุดแล้วก็อยู่ถูกธาตุ แต่ไม่ว่าดาวดวงอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งแม่ธาตุตรงนี้ถือว่าเป็นแม่ธาตุไฟ การให้ผลไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือเสียย่อมที่จะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน ดาวอาทิตย์นะคะเราตีความอย่างละเอียดไปแล้วในคลิปสงกรานต์เพราะว่าเขาย้ายตั้งแต่ช่วงนั้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะตีความแบบผสมดาวทั้ง3ดวงไปเลย บางคนนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางได้เงินก้อนมาลงทุนมาหมุนเวียนในกิจการงานค่ะ คุณทำมาหาเองหรือว่ามีคนช่วยเหลือมีคนผลักดันเป็นไปได้ทั้งนั้น จะมีลาภผลจากการให้ความรู้ให้คำแนะนำผู้อื่นนะคะ ใครที่อยู่ในสายงานที่เป็นที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ให้ข้อมูลในด้านไหนก็ตามค่ะ โดยเฉพาะเป็นความรู้ที่แก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ประมาณนะคะวันที่ 7 ถึง 14 พฤษภาคมโดยประมาณ การสื่อสารจะกลับมามีประสิทธิภาพ การเจรจาต่อรองส่งเสริมในเรื่องของความน่าเชื่อถือค่ะ จะไปติดต่อประสานงาน การเดินทาง การทำเอกสารข้อตกลง ไปเน้นเรื่องของการสื่อสารนะคะ การติดต่อพบปะผู้คนให้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสเต็ปขั้นตอนไหนกันก็ตามค่ะ กำลังรอข้อสรุปเพื่อปิดจบงาน หรือว่าอยู่ระหว่างการดีลงาน หากมีอะไรที่รู้สึกว่ามันล่าช้าเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ ติดตามถามไถ่ไปเลย เอาความคืบหน้าให้ได้มากที่สุด รวมไปถึงนะคะ เรื่องของมิตรใหม่ คนรู้จักใหม่ๆ สังคมที่คุณไม่คุ้นเคย มีโอกาสที่คุณจะได้ไปติดต่อประสานงานสังคมที่หลากหลายมากขึ้น จะเป็นการไปติดต่องานหรือว่าเพื่อการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้หมด สายงานที่เกี่ยวกับการขนส่งนะคะ การคมนาคม ผู้ประกาศข่าว สื่อโฆษณา นักเขียน ตัวแทนนายหน้า งานที่ต้องใช้คำพูดจะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญที่จะต้องติดตามวิ่งเต้นก็ควรจัดการให้เสร็จสิ้นนะคะ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้ สิ่งที่คุณจะต้องระวังอันเนื่องมาจากส่วนหนึ่งของดาวพุธนะคะ เขามาจากภพวินาศ ก็คือถ้ามีโอกาสที่ได้ทำอะไรร่วมกับใคร โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณไม่ควรประมาท เพราะตรงนี้ก็ยังมีเกณฑ์ของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ ไม่ได้โกหกแต่ก็อาจจะพูดไม่หมด บางคนนะคะมีช่องทางการเงินที่ไม่เปิดเผยก็ได้ มีลาภผลจากแดนไกล มีการติดต่อมีการดีลงานอยู่แบบลับๆ หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จะอยู่หน้ากล้องหรือว่าหลังกล้องเป็นไปได้หมด แต่ก็ต้องระวังนะคะ การเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียด้วยก็มีโอกาสเกิดขึ้น โดยเฉพาะการลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้ หรือว่ายังมีข้อมูลไม่มากพอนะคะ ตรงนี้เราขออนุญาตไม่แนะนำค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังคงมีการช่วยเหลือพึ่งพากันกับคนในครอบครัว ช่วยกันไปกระทบกระทั่งกันไปนี่แหละค่ะ บางคนนะคะได้สืบทอดตำแหน่งจากคนที่เกษียณอายุ หรือว่าได้สืบทอดกิจการงานวิชาความรู้จากคนในครอบครัว และเอามาประกอบอาชีพได้ อีกทั้งนะคะยังมีโอกาสที่คุณจะต้องไปทำงานที่ไกลๆสำหรับบางคน หรือว่าลูกหลานอาจจะต้องแยกไปเรียนที่ไกลๆแทน ถ้าทำการเกษตรก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวพืชผลของตัวเองนะคะ เป็นลาภผลจากทรัพย์สินมันมีหลายๆรูปแบบค่ะ อีกทั้งนะคะ ต่อให้คุณจะมีภาระเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่ก็จะมีผู้ช่วยเหลือค่ะ ที่สามารถแบ่งเบาภาระให้กับคุณได้นะคะ ยังคงมีคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องต่อสู้แต่เพียงลำพัง นี่คืออานิสงส์ที่ดีของดาวศุกร์ เขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคารนะคะ ที่เป็นเจ้าของภพเรือนกัมมะนี้ มิตรของคุณจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ได้ จะช่วยได้มากหรือน้อยยังไงก็ต้องมี คนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ จังหวะนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ที่คุณจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสในการทำงาน ส่งใบสมัครไปทิ้งไว้ก่อนได้เลยค่ะ เป็นผลมาจากดาวอังคารนะคะ ตรงนี้เราพิจารณาจากดาวอังคาร ยิ่งเดือนมิถุนายนนะคะ ที่ดาวเขาจะกลับเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตร ช่วงนั้นจะปังกันมากในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสที่จะได้งานสูงนะคะ ถ้าใครพลาดงานในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นสงสัยไว้ได้เลยค่ะว่า ทักษะจรของดาวอังคารคุณน่าจะเป็นกาลกินี เพราะว่านั่นคือช่วงที่การทำงานของคุณจะมีความแข็งแกร่งที่สุดในรอบปี และสุดท้ายนะคะสำหรับท่านที่ได้ฟังมาถึงนาทีนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อมูลพิเศษที่เพิ่มเติมให้กันเช่นเคยค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน เกือบครึ่งปีนะคะ ดาวเสาร์จะกลับมาเดินผิดปกติอีกครั้ง ตรงนี้มีผลทำให้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้กลับไปติดต่อหรือว่าพบปะพูดคุยกับคนรู้จักเก่าๆ เช่นว่าได้เจอเพื่อนร่วมงานเก่า คงไม่ถึงขั้นที่ว่ากลับไปทำงานในบริษัทเก่าหรอกนะคะ เพราะเรามองว่าชาวกรกฎหลายๆคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน คุณออกจากงานมานี่อาจจะมีความทรงจำที่ไม่ค่อยน่าจะประทับใจเท่าที่ควร แต่ว่าเพื่อนเก่าบางคนหรือว่าหัวหน้าเจ้านายที่คุณมีความนับถือกัน ก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบปะพูดคุยค่ะ บางคนเป็นแฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าก็ได้ เป็นไปได้ทุกสถานะนะคะ อาจจะมีการแวะเวียนมาทักทายกัน แต่ว่าจะไปถึงขั้นที่สามารถจะไปทำอะไรร่วมกัน หรือว่าถ่านไฟเก่าจะกลับมาได้หรือไม่ อันนี้เดี๋ยวต้องดูอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ นี่เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงครึ่งปีหลังจึงไปต่อได้ยาก เพราะว่าดาวเสาร์เขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ หลักทรัพย์ บ้านที่ดินนะคะ เมื่อดาวเดินผิดปกติ ก็คือเหมือนกับการหยุดชะงักหยุดกับที่นั่นแหละค่ะ ไม่มีการขับเคลื่อน ของมือสองนะคะก็อาจจะได้รับความสนใจมากกว่า ใครที่อยู่ในสายงานนี้คุณอาจจะต้องเตรียมมองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ หรือว่าถ้ามีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะขายได้ยากอยู่เหมือนกัน และสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องขยัน ต้องทุ่มเทกันให้เต็มที่ค่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนกันมากนะคะ แค่ว่าต้องเต็มที่กับการทำงาน ทำผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ โดยเฉพาะคนที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัว คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่าประมาณเดือนมิถุนายนจะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึง2ดวง เรายังไม่ได้เข้าไปดูอย่างละเอียดนะคะ แค่ว่าเห็นว่าการย้ายครั้งต่อไปของทั้งดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์จะย้ายไปเป็นเกษตรกัน นั่นหมายถึงมีความแข็งแกร่งที่สุดแล้ว ซึ่งมันก็ควรที่จะต้องมีทิศทางที่ดีบางอย่างในช่วงเวลานั้น และก็ต้องย่อมเป็นผลที่มาจากการกระทำของพวกคุณในปัจจุบันนี้ด้วย ว่าจะนำพาตัวเองไปได้รับอานิสงส์ที่ดีกันได้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นนะคะ มันถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่สิ่งที่อยากทำค่ะ ใครที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองไว้ ทุกนาทีมีความหมายค่ะ ผ่านแล้วผ่านเลย มีเงินก็ซื้อเวลากลับมาไม่ได้ ฉะนั้นนะคะ ทำทุกนาทีของคุณให้มีความหมายที่สุด และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ